เคล็ดลับวิธีในการให้กำลังใจตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของเคล็ดลับการให้กำลังใจตัวเองในวันที่เรารู้สึกแย่รู้สึกผิดหวังรู้สึกท้อแท้ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เราอาจจะยิ้มอาจจะหัวเราะ แต่ในวันข้างหน้า เราอาจจะมีความทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ จนยิ้มไม่ออกก็เป็นได้ บางคนนั้นเมื่อชีวิตผิดหวังก็เอาแต่ร้องไห้และจมปลักอยู่กับความคิดแย่ๆของตัวเอง และที่หนักไปกว่านั้นก็คิดแต่ว่าตัวเองนั้นไม่เอาไหน รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า และไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใครอยู่ไปเพื่ออะไร ท่านว่าถ้าใครที่กำลังรู้สึกแย่กับตัวเองแบบนี้ก็จงหันมาปลอบใจตัวเองและให้กำลังใจตัวเองเพื่อให้ชีวิตมีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ทำความดีให้มากกว่านี้ ซึ่งวิธีการให้กำลังใจตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ในวันที่รู้สึกท้อแท้ท่านว่ามีดังต่อไปนี้ครับ 1. เราต้องรู้จักยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง เพราะคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดนั้นแสดงว่าเขาไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ฉะนั้นความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย และการที่เราทำผิดพลาดก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่เราจะต้องจมอยู่กับความผิดพลาดเหล่านั้นไปตลอดชีวิต ดังนั้นจงคิดเสียว่าการที่เราผิดพลาดเป็นแค่เพียงบทเรียนเพื่อให้เรานั้นจะได้ไม่ทำผิดพลาดอีกในวันข้างหน้า และจงถือเอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นประสบการณ์เพื่อสอนตัวเราเองครับ 2. เราต้องรู้จักเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ท่านว่าเราต้องรู้จักละวาง ผ่อนหนักผ่อนเบา และเลิกเข้มงวด หรือตัดสินถูกผิดกับตัวเอง และพยายามลดทิฏฐิมานะ รู้จักให้อภัยกับความผิดพลาดของตัวเอง และที่สำคัญอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะอาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เอาไหน และจงคิดไว้เสมอว่า คนทุกคนก็มีข้อดีข้อเสีย และมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน ซึ่งเราอาจจะไม่ถนัดในเรื่องที่คนอื่นถนัด แต่เราอาจจะเก่งในเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนเรา ดังนั้นเราต้องพยายามอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ 3. เราต้องพยายามหัดลืมเรื่องบางเรื่องเสียบ้าง เพราะเรื่องอะไรที่มันไม่ดีที่เราไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไข เราก็ควรจะลืมมันไปเสียบ้าง ถ้าเรามัวแต่คิดซ้ำๆวนไปวนมา มันก็รั้งแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเราเอง ดังนั้นเรื่องบางเรื่องถ้าเราคิดแล้วไม่ส่งผลดี เราก็ควรจะลืมไปเสียบ้างครับ 4. เราต้องพยายามหัดคิดหลายๆแง่มุม ท่านว่าเหรียญยังมีสองด้าน และเรื่องที่เราเจอมาในแต่ละวันนั้น มันก็อาจจะมีทางเลือกที่แตกต่างกันออกไป และถ้าสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้ว มันยังไม่ดีที่สุด ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทางเลือกที่แย่ที่สุด ฉะนั้นเราลองคิดว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้น ก็อาจจะเป็นทางสายกลางที่เหมาะสมต่อสถานการณ์เหล่านั้นแล้ว เพราะหากเราไม่ทำแบบนั้น ผลที่ออกมาก็อาจจะแย่ไปกว่าเดิมก็เป็นได้ ดังนั้นจงยอมรับว่าเราได้ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจริงๆครับ 5. เราต้องหัดคิดถึงตัวเองในแง่ดีบ้าง เพราะคำชมจากพ่อแม่ หรือคำชมจากคนอื่น จากเพื่อน จากครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยปลอบจิตใจของเราได้ ในวันที่เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เพราะบางครั้งในชีวิต เราอาจจะเดินผิดจังหวะ แต่ถ้าเรารู้จักอดทนไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราก็จะกลับมาทำได้ดี ให้สมกับคำชื่นชมของคนอื่น ที่เขาเคยให้เรามา ดังนั้นเราต้องหัดคิดถึงตัวเองในแง่ที่ดีให้ได้ครับ 6. เราต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่น ท่านว่าการทำความดีกับคนอื่นนั้น ก็มักจะทำให้วันที่เรารู้สึกแย่ๆดีขึ้นมาได้ เพราะเราจะรู้สึกสบายใจเมื่อเราได้ช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งบางครั้งในชีวิตของคนเรา มันก็มีคุณค่าสำหรับคนอื่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองต่ำต้อยไร้ค่า จงหันกลับมาทำสิ่งที่ดีกับคนรอบข้าง และรู้จักช่วยเหลือคนอื่น เท่าที่เราจะทำได้จะดีกว่าครับ 7. เราต้องรู้จักการทำบุญทำทาน ท่านว่าเมื่อใดที่เรารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกผิดกับตัวเอง หรือรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็จงหาเวลาไปทำบุญทำทาน ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ต่างๆ หรือทำบุญช่วยเหลือสัตว์ ให้เขาเหล่านั้นได้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป สิ่งเหล่านี้ท่านว่าก็เป็นวิธีที่จะช่วยให้กำลังใจตัวเราเองได้เช่นกัน และการทำบุญทำทานนี้ก็ยังช่วยทำให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้นมาอีกด้วยครับ 8. เราต้องรู้จักคิดถึงคนอื่นบ้าง ท่านว่าถ้าเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าตัวเรานั้นไร้ค่า ก็จงลองหันไปหาคนที่อยู่ข้างกาย คนที่รักเราอย่างจริงใจ แล้วเราจะรู้ว่าตัวเรานั้นมีค่าต่อเขาขนาดไหน จงพยายามมองออกไปให้ไกลจากปลายเท้าของตัวเราเอง แล้วเงยหน้ามองฟ้ามองอากาศ และมองต้นไม้ที่พัดโบก เพราะในชีวิตนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจ ให้เราได้ลองทำอีกมากมายครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังรู้สึกท้อแท้ในชีวิต ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ